สวัสดีค่ะ ช่อง Inspiration Podcast โดยครูเมย์นภัส วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน สิบ ข้อยอดแย่ที่ทำให้ภาวะผู้นำล้มเหลวไม่เป็นท่า ข้อที่หนึ่ง จัดการรายละเอียดปลีกย่อยไม่ได้ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จจำเป็นจะต้องมีทักษะการจัดการและดูแลรายละเอียดปลีกย่อย ไม่มีผู้นำดีๆคนไหนยุ่งเกินไป จนไม่มีเวลาทำงานที่จะต้องอาศัยความสามารถของความเป็นผู้นำ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำหรือว่าผู้ตาม การยอมรับว่ายุ่งเกินกว่าจะเปลี่ยนแผนหรือใส่ใจกับสถานการณ์เร่งด่วน เท่ากับคุณยอมรับว่าตัวเองไม่มีประสิทธิภาพ ผู้นำที่ประสบความสำเร็จจะต้องเก่งกาจในเรื่องของรายละเอียดที่จะต้องเกี่ยวข้องกับหน้าที่ของตนเอง แน่นอนว่ามันจะต้องรวมถึงความสามารถในการแจกจ่ายภาระงานให้กับทีมงานด้วย สอง ไม่อยากทำงานที่ต่ำต้อย ผู้นำยิ่งใหญ่จะไม่เกี่ยงงอน ถ้าจำเป็นจะต้องทำงานหรือรับผิดชอบใดๆก็ตาม ที่ตนเองสั่งให้คนอื่นทำ ข้อ สาม คาดหวังว่าจะได้รับค่าจ้างจากสิ่งที่ตนรู้ แทนที่จะเป็นสิ่งที่ตนทำ โลกนี้จะไม่จ่ายค่าตอบแทนให้กับคนที่รู้ แต่จ่ายให้กับคนที่ทำ หรือกระตุ้นให้คนอื่นทำ ข้อ สี่ กลัวการแข่งขันกับลูกน้อง ผู้นำที่มัวแต่กลัวว่าลูกน้องจะแย่งตำแหน่ง ไม่ช้าก็เร็วจะโดนแย่งตำแหน่งนั้นจริงๆ แต่ผู้นำที่มีความสามารถจะฝึกฝนลูกน้องและแจกแจงหน้าที่รับผิดชอบ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ผู้นำไปอยู่ในหลายๆที่ และสนใจหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ความจริงแท้แน่นอน คือคนที่ทำให้คนอื่นทำงานได้ จะได้รับค่าตอบแทนมากกว่าคนที่ลงแรงทำด้วยตนเอง ผู้นำที่มีประสิทธิภาพจะใช้ความรู้เกี่ยวกับงาน และบุคลิกน่าดึงดูดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของคนอื่น และกระตุ้นให้คนอื่นทำงานดีขึ้น และมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ห้า ไม่มีจินตนาการ เมื่อไม่มีจินตนาการสร้างสรรค์ ผู้นำก็ไม่อาจจะจัดการกับภาวะฉุกเฉิน และสามารถสร้างแผนเพื่อแนะนำแนวทางกับลูกน้องอย่างมีประสิทธิภาพได้ หก เห็นแก่ตัว ผู้นำที่เอาความดีความชอบจากผลงานของทีมไปเป็นของตนเองทั้งหมด จะถูกลูกน้องเกลียดชัง แต่ผู้นำที่แท้จริงจะไม่ขอรับเกียรติใดๆ เขาจะยินดีเมื่อเห็นลูกน้องได้รับความดีความชอบนั้น และเข้าใจดีว่าคนส่วนใหญ่จะทำงานดีขึ้นเมื่อได้รับคำชมและการยอมรับ มากกว่าจะได้รับเงินมากขึ้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ข้อเจ็ด อารมณ์ร้าย ผู้ตามจะไม่เคารพผู้นำที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว การที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหน ยังเป็นบ่อนทำลายความอดทน อดกลั้น และพลังของลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาอีกด้วย ข้อแปด ไม่ซื่อสัตย์ ผู้นำที่เพื่อนร่วมงานมองว่าไร้ความซื่อสัตย์ หรือเชื่อใจไม่ได้ จะอยู่ในสถานะหัวหน้าได้ไม่นาน คนไม่ซื่อสัตย์นั้นน่ารังเกียจที่สุด และความไม่ซื่อสัตย์เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้คนมากมายล้มเหลวกันมาทั้งนั้น ข้อเก้า ชอบเน้นย้ำถึงอำนาจของการเป็นผู้นำ ผู้นำที่ดีจะนำด้วยการกระตุ้น ไม่ใช่ทำให้ลูกน้องกลัว ผู้นำที่ต้องการทำให้ผู้ตามประทับใจด้วยอำนาจ จัดอยู่ในประเภทผู้นำด้วยการใช้กำลัง ผู้นำที่ดีจริงต้องไม่ป่าวประกาศอำนาจของตัวเองเลย แต่แสดงให้เห็นผ่านการกระทำที่ดี เช่น ความเห็นอกเห็นใจลูกน้อง ความเข้าใจ ความเป็นกลาง ความยุติธรรม และการกระทำที่บ่งบอกว่าตนเองเข้าใจงานเป็นอย่างดี และข้อที่สิบ ชอบเน้นย้ำตำแหน่ง ผู้นำที่มีความสามารถที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องใช้ตำแหน่งเพื่อให้ลูกน้องเคารพนับถือ แต่พวกที่ชอบเน้นย้ำถึงตำแหน่งของตนเองอยู่เสมอ มักจะเป็นพวกที่ไม่มีคุณสมบัติอื่นใดให้อวดอ้าง ประตูห้องทำงานของผู้นำที่ดีนั้นจะเปิดกว้างอยู่เสมอ เพื่อต้อนรับทุกคนที่อยากจะเข้าพบ โดยไม่จำเป็นต้องมีพิธีรีตองหรือการโอ้อวดแสดงตนเหนือกว่าคนอื่นทั้งนั้น ทั้งหมด สิบ ข้อนี้เป็นคุณสมบัติที่ยอดแย่ของผู้นำที่ล้มเหลวแบบไม่เป็นท่าเลย ดังนั้นถ้าต้องการเป็นผู้นำที่ดี เป็นที่ยอมรับและได้ใจลูกน้อง ให้หลีกเลี่ยง สิบ ข้อนี้อย่างเด็ดขาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สิบ ข้อยอดแย่ที่ทำให้ภาวะผู้นำล้มเหลวไม่เป็นท่าก็ยุติลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านติดตามช่อง Inspiration Podcast โดยครูเมย์นภัสต่อไปในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ